โอเคครับ ก็สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วครับ โอเค คลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการใช้ตัวดูดน้ำมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ตัวนี้เป็นกาลักน้ำเป็นวาล์วนะครับ เราจะมาสาธิตวิธีการดูดน้ำมันกัน โอเค ไปดูวิธีการดูดน้ำมันกันได้เลยนะครับ โอเค โอเค เห็นไหม โอเค แล้วก็ปิดไว้ ปิดวาล์วไว้ จากนั้นเราก็มาทำการเติม อ่า ง่ายนะครับ ง่าย ง่ายมาก สำหรับ อ่า ร้านค้า อ่า สามารถกดสั่งซื้อได้นะ โอเคครับ โอเคนะ อ่า เป็นไงครับ นี่คือวิธีสาธิตวิธีการใช้ อ่า กาลักน้ำนะครับ ง่ายๆนะครับ ใครสนใจก็สามารถซื้อ อ่า สั่งซื้อผ่านลิงก์เราได้นะครับ เดี๋ยวผม อ่า จะทิ้งลิงก์ไว้ อ่า ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ อ่า สวัสดีครับ